วันนี้เราจะแช่แข็งทั้งวันนะฮะบอกเลยครับวันนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยลิง
แกฆ่าเพื่อนฉัน
กูไม่ทัน
Double kill.
<laughs> อย่าทำน้อง
Enemy ultimate.
สวย ได้ไหม
Enemy onslaught.
ลิงแข็ง สวยเอาดิ แช่แข็งลิง
Shut down.
เรียบร้อย
หวัดดี
แข็งไปดิอีกทีนึง สวยไหมสวย
Onslaught.
ซีรีแลกโดนซะ
<laughs> มันจะหอมฉุย
โดนไปดิแช่แข็งอีกทีนึง แข็งอีกทีนึงสวย อีกทีนึง
An enemy has been defeated.
ป้อมแตก ป้อมแตก
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
แข็งไปดิสวย คีหมดคีหมด โดนไปดิ ลิง
You have defeated an enemy.
โดนไปโดนไป
Legendary. You have
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
defeated an enemy. Executed.
ถ้าไปก็กด
Victory.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ